วันนี้มากับข้าวผัดกิมจิคีโต และซุปสาหร่าย ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นเราต้มน้ำแล้วใส่สาหร่ายลงไปค่ะ แล้วก็ปลาแห้ง เสร็จแล้วเรามาทำข้าวกะหล่ำค่ะ นำกะหล่ำขาวไปปั่น กลับมาที่น้ำซุปของเราใส่คิโคแมนหนึ่งช้อนโต๊ะ เราเหลือเนื้ออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และไส้กรอก ไส้กรอกอันนี้คีโตทานได้นะคะ เราซื้อของ Uncle Boss ค่ะ เราใช้แค่ครึ่ง แล้วหั่นเป็นลูกเต๋า หั่นกระเทียมกับหอมใหญ่ แล้วก็กิมจิที่เราดองเองไว้ค่ะ เราทำโคชูจังสดค่ะ ใช้แป้งอัลมอนด์สองช้อนโต๊ะ พริกเกาหลี น้ำมันงา คนให้เข้ากันค่ะ กลับมาที่ข้าวกะหล่ำค่ะ ใส่ไข่หนึ่งฟอง คนให้เข้ากัน ใส่น้ำมันงาลงนิดนึงเพื่อดับกลิ่น ตั้งกระทะค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมกับหอมใหญ่ แล้วก็เนื้อผัดลงไปค่ะ ใส่โคชูจัง ผัดให้สุก เสร็จแล้วตามด้วยไส้กรอก แล้วก็ข้าวกะหล่ำค่ะ กิมจิ เพิ่มสีสันด้วยพริกเกาหลีอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้ว ตักใส่จาน ทอดไข่ค่ะ เราใช้เนยกีนะคะ พยายามเอากระเทียมไปวน มันจะได้ไม่กระจายมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ